ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเกรส ประกอบไปด้วยสารสกัดที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย คอลลาเจน type 2 และแคลเซียมแอลทรีโคเนต เสริมสร้างกระดูกบริเวณข้อต่อให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุน กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในกระดูก ช่วยทำให้ข้อเข่าแข็งแรง สารสกัดจากถั่งเช่า ช่วยบำรุงการทำงานของไต และช่วยลดน้ำตาลในเลือด สารสกัดจากส้มสีเลือด ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย สารสกัดจากขมิ้นชัน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงต่อโรคต่างๆ สารสกัดจากงาดำ มีวิตามินอีช่วยบำรุงผิว สารสกัดจากดอกดาวเรือง ช่วยต้านแบคทีเรียเชื้อไวรัสและเชื้อรา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเกรส